ไปไหนดาไปไหนวันนี้
ไปเอาเสื้อผ้าใส่กระเป๋าก่อน
ดูเฮ้ย
ดูเห็นไหม เฮ้ยเห็นไหม
เรากินอะไรกัน
เอา
น้าโอทำอะไร
น้าน้าโอทำอะไรมันอยู่
ตายเลย
อืม
น้าโอทำอะไรมันอยู่เห็นไหม
ย่างกุ้งปะ น้าโอทำอะไร
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นะ
อ้อ
โอเค
โอ้โห
อ้าว
เขาถ่ายได้เหรอ
มาให้พ่อย่างดาถ่าย
น้าโอนะมึง
ดูดูดู ตัวเบลอเลย
ว้าว
น้าโอจับได้ไหม
น้าเก่งไหม
นี่ไง นี่
เออนั่นแหละที่ก็กลับนั่นแหละอย่างนั้นที่จะหล่อ
เก่งมาก
นั่นแหละ
ก็เร็วจัง
กุ้งพ่อเห็น
อ่า
กุ้ง
ย่างกุ้ง
อ่ะ
ไม่อยู่มันเรียนปิโน
ให้พ่อให้พ่อ ให้พ่อย่าง
สวัสดีค่ะ
เอาเอาตัวนี้เอากล้ามมันไหมเนี่ยตามกล้ามให้มันกินเอาเปล่า กินกล้ามมันอร่อย
โดยเชฟหน้าโอ ส่วนเชฟไข่ดิบของเราเป็นแบบนี้ไปแล้ว
เชฟเชฟไข่ดิบมองกล้องหน่อยเชฟไข่ดิบ
นี่แหละ ไอ้ตัวนี้กลับได้แล้วโอ้ตัวใหญ่ เออเดี๋ยวมันจะนั่นไปเออให้มันฟูๆเออนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวขยับไปย่างกล้ามมันด้วยกล้ามมันอร่อยโอ้แล้วทุบเนื้ออย่างแน่นเลย
อืม ด้วยเหรอ โอ้โห กลัวอะไรกลัวกุ้งเนี่ยนะจ้า
ไม่ใช่แล้วกลัวกุ้งไม่ใช่หรอก
ดาไม่รักกุ้งเหรอ ฮะ
จับไหม
กุ้งน่ารักนะ
จับไหม
กุ้งน่ารักนะ
เดี๋ยวเราก้อยจับมาให้เอาไหม
ไม่เอาเดี๋ยวมันจะหนีบยาวอ่ะ
โอ้ยแม่หนีบหรอกมั้ง
เอาให้ให้ดาจับย่างหน่อยดามาย่างเร็ว ดาจะเป็นกุ๊กเร็วๆลอง ลองสิ
อ่ะ
ลอง
เชฟดา
นี่เลย
ปล่อยปล่อย
เอามาใส่นี่เลยเลย
ลงมา
มันได้แน่นะ
ลงยืน
ได้โถ
ลงยืน เดี๋ยวยายไปเอาน้ำในรถ สองตัวเลยได้
เอาถ่ายแล้วนะ
ดานู่นพ่อถือสองตัวเลย เฮ้ย
ให้ดาดู
ล็อกกำลัง
แม่น้ำสดๆทำไมเชฟเชฟไข่ดิบเขากลัวกุ้งกันเหรอเชฟไข่ดิบกลัวกุ้ง
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เชฟไข่ดิบจะมาโกกุ้งดิบได้ยังไง
ไหนลองจับดูนี่กุ้งดิบ
เชฟไข่ดิบกลัวกุ้ง
พ่อยังจับได้เลยฮะ
เห็นไหม
จะไม่ได้หนีบพ่อนะ
อืม
พ่อ บอกอีก เดี๋ยวมันหนีบเอานะพ่อ
หนีบจริงด้วย ยังไงหนีบเลยนะ
จมจมผมนี่จม
มันมีกล้ามก่อน
เอาเอานี่แหละย่างปิ้งนี่แหละเออ เออไอตัวนี้กลับอีกทีลูก
อืม ใช่ไหมเดี๋ยวมันไม่
มันต้องไปถ่ายตั้งแต่ตอนตักมาจากกระชังแล้ว
เออตัวนี้ใช้ได้แล้วเออนะไป
ยังไงยาวกุ้งเปล่า
ไป เนี่ยตัวนี้ใช้ได้แล้ว
ดากินข้าว
หัวอีกหน่อยโอ้โหนี่หัวมันงั้นเดี๋ยวมันมันไม่นั่นเออเอาหัวมันลงไว้ลูกเออ
มันมันไม่เด้ง
ไฟมา ไฟมันแรง
ต้องแทะ ต้องแกะ
ถ่ายบูมแมลงว่ะ
อืม
แล้วร้านนั้นน่ะไอ้ไอ้กุ้ง
อืมแล้วก็ น้ำ
ตาโด้
เล็กก็ลูกเขาไป
จิ้ม
Channel พาชิม
ผัดผัก
เดี๋ยวเขาว่าเราโชว์อย่างเดียว
และไอ้ไซส์เนี้ยเขาไปต้มยำ
จิ้มน้ำจิ้มจวกกิน
นอน
<laughs> เรากินแบบสด
แต่เขาขายแพง
ต้มยำในร้านอาหารตัวใหญ่
หอมมากนะครับ
อ่าตัวใหญ่ๆเขาต้มยำ
วันนี้มาถึงถิ่น original
ถ้าไปกินร้านนั้นนะมันจะกินกุ้งใครเรากินกุ้งพ่อกันน่ะ
ๆกินจากต้นตำรับ
ต้นตำรับนะฮะ
เพราะฉะนั้นจะไปกินกินนี่
เราลุยกันแบบมือ สดๆเลยนะครับ
สดวันนี้ก็กินที่เรือ <laughs> เอาเตาไปด้วย
อืม
เรือย่างบนเรือ
นี่ครับ ให้เห็นกันชัดๆเลย ของจริง
กัดเลย
สดจริง
แทะเลย
ต้อง
มันต้องจิ้มน้ำจิ้ม
ลงน้ำจิ้มก่อนนะครับ
เดี๋ยวกินก่อนแล้วค่อยฟังราคาครับ <laughs> เพราะเดี๋ยวไม่กล้ากิน
โอ้โหอย่างนี้เลยนะครับ
มันไม่สนใจดาเหรออืม
อือหือ
อ่ะยายเรียกมันเนี่ยแมวมันยังชอบเลยหรือไม่ชอบอ่ะ